มหากาพย์ทนายตั้มออกมาแฉชูวิทย์กมลวิศิษฎ์วันนี้ข่าวทุกช่องเนี่ยนะครับต้องตามหมายข่าวทั้งสองที่เลยทั้งฝากของทนายตั้มที่ออกมาแฉว่ามีการส่งมอบเงินหกล้านบาทให้กับทางคุณชูวิทย์ทางคุณชูวิทย์ก็ออกมาโต้ว่ารับมาจริงแต่เอาไปบริจาคหมดแล้วส่วนห้าสิบล้านนั้นมาจากไหนไม่รู้นะครับมโนหรือเปล่ามาฟังกันครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับวันนี้อยู่กับผมทนายปิยณัฐสุขยังนะครับ แม่ reference นะฮะไม่ต้องบอกนะครับว่าวันนี้ แต่งตัวนะครับเป็นเลียนแบบท่านใดนะฮะทุกท่านคงจะเดากันได้ไม่ยากนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับเป็นหมายข่าวนะครับเอาเรียกว่าจริงๆก็ดุเดือดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตอนเย็นนะครับเมื่อทนายตั้มเนี่ยนะครับได้โพสต์นะครับผ่านเพจส่วนตัวนะครับเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะเลขาธิการ ทนายประชาชนนะครับถึงรูปถุงนะครับที่ข้างในบรรจุเงินอยู่นะครับเป็นฟ่อนเลยนะครับนี่นะครับเป็นรูปภาพนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูข้างในเนี่ยนะครับเป็นเงินเป็นฟ่อนเลยนะครับมูลค่าหกล้านบาทด้วยกัน พร้อมแคปชั่นว่าแฉไปไถไปนะครับตอนแรกก็เดากันไปต่างๆนานานะครับว่าเอ๊ะจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าเป็นคนนี้หรือเปล่าคอมเมนต์ก็ลักษณะของการบอกใบ้นะครับสักพักหนึ่งนะครับคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับก็ออกมาโพสต์ Facebook ของตัวเองเนี่ยนะครับก็ยอมรับนะฮะว่าเป็นเงินถุงเห็นถุงนั้นละเห็นเงินละจำได้นะครับเป็นเงินที่ตัวเองรับมานั่นแหละแต่รับมาก็เอาไปบริจาคเรียบร้อยแล้วนะฮะปุ๊บก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นการโต้กันไปโต้กันมาเนี่ยนะครับระหว่างทนายตั้มนะครับแล้วก็คุณชูวิทย์เนี่ยนะครับนี่นะอันนี้เป็นชาร์ตนะฮะเห็นเวลาคุณชูวิทย์เขาแถลงข่าวเขาชอบมีชาร์ตนะผมก็เอามาเป็นพ็อปประกอบด้วยนะฮะไอ้ก็จะเห็นว่าหกล้านเนี่ยนะครับหกล้านเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์บอกว่าเอาไปบริจาคแล้วก็จะเห็นภาพข่าวนะครับที่เอาบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะครับหรือไม่ก็อะไรนะซื้อรถเอ่อของตำรวจใช่ไหมอืมนะครับวันนี้ก็เลยมีหมายข่าวสองที่ด้วยกันนะครับที่หนึ่งก็คือที่สำนักงานสิทธา Law Firm นะครับก็คือออฟฟิศของทนายตั้มนะครับตอนประมาณ สิบโมงนะครับผมก็มอนิเตอร์ดูไลฟ์สดอยู่นะครับจนจบรายการพอบ่ายโมงเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์ก็มีหมายข่าวอีกหมายหนึ่งนะครับก็คือแถลงข่าวนะครับตอนนี้ก็ยังแถลงกันอยู่นะครับตอนที่ผมอัดรายการเนี่ยแต่ว่าเป็นช่วงปลายๆแล้วนะครับประเด็นนะครับที่ทางทนายตั้มโต้มาก่อนนะครับว่าโอเคคุณชูวิทย์รับก็จริงในตัวหกล้านนะครับว่ารับมาในการที่เป็นเงินจากธุรกิจสีเทานะครับก็คือเว็บการพนันนะครับจากคนที่ชื่อสารวัตรสัวนะครับที่ตอนนี้ถูกหมายจับอยู่นะครับแล้วก็กำลังหลบหนีอยู่แต่ทนายตั้มบอกว่าไม่ใช่แค่หกล้านนะครับมีเยอะกว่านั้นบอกว่าประมาณห้าสิบล้านบาทด้วยกันแต่ไม่ได้เข้าบัญชีของคุณชูวิทย์โดยตรงเข้าบัญชีของกล่องดวงใจ แน่กล่องดวงใจคือใครนะทนายตั้มก็ไม่บอกนะครับว่าเป็นใคร แต่ก็พยายามยกอุทาหรณ์ว่ามันก็คงจะเป็นคนที่รักมากที่สุดแหละอย่างผมก็มีลูก สองสาม คนเนี่ยผมก็รักลูกของผมนี่ประมาณนี้พยายามจะบอกใบ้เป็นในในให้นักข่าวไปตีความเอาเองพอถามว่าเป็นใครกันแน่เจาะจงได้หรือเปล่าแต่ตั้มก็บอกว่าบอกไม่ได้บอกแค่นี้พอไปตีความเอาแต่คนทั่วไปเนี่ยนะครับได้ฟังแล้วก็เข้าใจว่ากล่องดวงใจเนี่ยถ้าไม่ได้หมายความว่าถึงพ่อแม่ภรรยาก็คงจะหมายถึงลูกนะครับไอ้ห้าสิบล้านตัวนี้เนี่ยนะครับที่รับมาจากกระบวนการแก๊งการพนันออนไลน์เนี่ยนะครับเห็นบอกว่าก็ไม่ได้ให้เป็นเงินสดไม่ได้ใส่ถุงกล้วยแขกไอ้ถุงหิ้วมาเหมือนรอบหกล้านนะส่งผ่านบัญชีคริปโตเคอเรนซีเข้า MetaMask นะครับของกล่องดวงใจนั่นหมายความว่าไม่รู้จะโอนเป็นเหรียญอะไรสักอย่างแหละอาจจะเป็นบิตคอยน์ก็ได้โอนเข้าไปตรงส่วนนี้ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะไปร้องที่ตำรวจสอบสวนกลางให้ดำเนินการตรวจสอบว่ามีการโอนเข้าบัญชี MetaMask ของกล่องดวงใจหรือเปล่านะฮะโอ้นี่จะตรวจสอบบัญชีคริปโตเคอเรนซีบัญชีดิจิตอลกันแล้วนะครับล่าสุดทนายตั้มก็ออกมาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณชูวิทย์เนี่ยลักษณะไม่ได้เพิ่งทำอย่างนี้เป็นครั้งแรกทำอย่างนี้มานานแล้วแฉไปแล้วก็ไถไปเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเรื่องไหนที่พอได้รับเงินมาแล้วนะครับอันนี้แปลจากทนายตั้มนะผมไม่ได้พูดเองนะอย่าฟ้องผมนะเรื่องไหนที่พอมีการไถเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเลิกพูดแล้วก็ไปพูดเรื่องอื่นนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตของทางทนายตั้มนะครับฝากของทางคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับช่วงบ่ายโมงเนี่ยนะครับก็ไลฟ์สดเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเอ้ยรับมาหกล้านก็จริงแต่ห้าสิบล้านเนี่ยที่บอกว่าได้มาจากก๊วนของนายแทนไทยเนี่ยตามที่ทนายตั้มกล่าวอ้างเนี่ยไม่จริงเลยพอเล่นพ่อไม่ได้เนี่ยก็จะมาเล่นลูกเนี่ยห้าสิบล้านเนี่ยไม่มีเนี่ยคุณชูวิทย์บอกไม่มีนะครับไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดถามว่าเคยเจอกับบุคคลที่ทนายตั้มอ้างไหม อย่างสารวัตรซัวอะไรเงี้ยก็บอกว่ามีทุกคนแหละส่งมาแต่ส่งตัวแทนมาไม่ได้คุยส่วนตัวคนที่เจอส่วนตัวนะครับก็จะมีแค่นายแทนไทยเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้เตือนได้ปรามปรามไปว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งกับคุณสนธิลิ้มเขานะนะฮะนี่ก็ได้เตือนไปแล้วว่าอย่าไปฟ้องเขาเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตส่วนห้าสิบล้านไม่มีจริงแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมทางทนายตั้มจะต้องออกมาแฉเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตนรับเงินของพวกสีเทามาเนี่ยนะครับเป็นเงินการพนันไม่ได้เป็นเงินยาเสพติดไม่ได้เป็นเงินจากกระบวนการอาชญากรรมฆ่าคนตายการพนันเนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่าบางประเทศเขาถูกกฎหมายด้วยซ้ำก็ไม่เข้าใจว่าจะทำเรื่องอะไรให้มันใหญ่โตผมไม่ได้รับมาแล้วเอาไปใช้ส่วนตัวซะหน่อยเขาเอามาให้ก็เอ้ยก็รับไว้แต่คิดว่าก็ทำอย่างไรให้เงินก้อนนี้มันเกิดประโยชน์สูงสุดก็เลยเอาไปบริจาคถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเอาไปใช้ส่วนตัวซะแล้วถ้าผมจะเอาไปซื้อรถซื้ออะไรก็ซื้อได้อันนี้เป็นคำพูดคุณชูวิทย์นะคุณชูวิทย์บอกว่าผมมีเยอะกว่านี้เยอะผมรวยพูดตรงๆผมรวยเงินแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้นะครับแม่ผมไม่หวั่นไหวกับเงินหกล้านหรอกครับนะนี่นะครับแล้วก็บอกว่าก็เห็นไหมผมเอาเงินมาก็จริงแต่หกล้านเนี่ยผมก็ยังแฉกระบวนการแก๊งทุนจีนข้ามชาติแฉกระบวนการแก๊งพนันออนไลน์ต่อไปจนกระทั่งนำไปสู่การออกหมายจับสารวัตรสัวและบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นการกวาดล้างการพนันออนไลน์ครั้งมโหฬารของประเทศไทยนะฮะอันนี้คือถอดมาคร่าวๆของคุณชูวิทย์หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะออกมาช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณชูวิทย์ก่อนหน้านี้ก็เริ่มไปแตะการเมืองไปแตะเรื่องกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทยทางทนายตั้มก็เป็นที่ปรึกษาการเมืองไอ้พรรคไหนบ้างก็ไม่รู้แหละนะแต่เอ๊ะออกมาในช่วงที่มันยุบสภาแล้วเริ่มใกล้ๆเลือกตั้งแต่เป็นการห้ามปรามกันปาการเมืองหวังผลประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่าหรือจะแค่ดิสเครดิตอ่าอันนี้ก็เป็นคำถาม ข้อสงสัยนะครับของประชาชนของชาวเน็ตนะฮะท่านหนึ่งและหลายหลายท่านนะฮะ แล้วคุณผู้ชมคุณฟังล่ะครับคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างคิดว่าการแฉในครั้งนี้มีประโยชน์อะไร หรือเปล่าหรือเป็นการดิสเครดิตกันเรื่องส่วนตัวหรือเป็นการหวังผลกันทางการเมืองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแต่ต้องอยู่ภายใต้ความสุภาพกันด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะหากว่ามีการฟ้องร้องกันนะครับผมเอาละนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือสนับสนุนรายการนะครับก็สามารถสั่งซื้อเสื้อของเราได้นะครับผมเป็นเสื้อเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับเรานะครับในการทำรายการและเป็นกำลังใจในการสนับสนุนรายการนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ